เอาแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยตอนนี้เราก็อยู่กับ Minecraft มินิเกมนะแต่โหแล้วก็อยู่กับ อยู่คนเดียวนะแต่จะเล่นเป็นทีมวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft สงครามเตียงนอนนะโดโห เนี่ย ทำไม skin มันน่ารักจังวะพวกนี้ <laughs> ดูดิมันทำซะแบบสวยมากอ่ะเซิร์ฟฝรั่งทำไมของกูมึงดูดิตัวอะไรวะเนี่ยฮะ ก็มีน้องบอกว่า <laughs> เซิร์ฟโหมดสร้างสรรค์นะคือให้ทำ skin ตัวเองมึงดู skin กูดิ <laughs> กูยังไม่รู้เลยว่ากูตัวอะไรเนี่ยจะทำไงวะเนี่ยโอ้โหแล้วมันแบบดูแต่ละสีแม่งแบบโคตรหลายสีโอเคถึงจะมีแค่3สีอะสีแดงสีขาวสีน้ำเงิน ถึงจะมีแค่นี้นะเว้ยแต่แม่งมึงดูจุดดิโคตรจุดกูนึกว่าเป็นเอดตายเถอะ <laughs> โอเคก็อะเดี๋ยวโหน่ารักจังเลยอะเอ้ยทำไมมันน่ารักจังแต่นี้มันก็เท่นะคล้ายๆแบบโปเกมอนอะเห็นปะแบบซาโตชิปะ นั่นแหละ โอเค ก็อาจจะเล่นแบบ เป็นทีมแล้วกันเนาะเป็นทีมแล้วกันวันนี้ก็อยากเล่นเป็นทีมกับเขาบ้างอ่ะเด้อ เดี๋ยวโอ้โหอันนี้มันเท่ว่ะ เดี๋ยวดูกันเด้ แม่ กูตอนนี้แม่งแบบ ว่าน่าจะมีแต่คนโหดว่ะขอเพื่อนโหดด้วยกันขอแบบเพื่อนไม่เห็นแก่ตัวนะจ๊ะ เอามาแหละ สวัสดีนายสวัสดีสวัสดีโอเคเราขอก่อนแล้วกันเอาเราขอก่อนนะขอก่อนขอก่อน ขอก่อนขอก่อน ขอก่อน ขอก่อนได้ไหมเฮ้ยขอก่อนได้เฮ้ย ขอแป๊บหนึ่ง แหม่ต่อไปตรงกลางเดี๋ยวไปเอาของให้ <laughs> มึงไปไหนมึงก็ได้อ๋อหาอะไรเล่นสักหน่อยอ๋อโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่แล้วก็แบบต้องให้สัญญาณเพื่อนนะต้องแบบกดย่ออย่างเงี้ยกดย่อๆแบบอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวให้เพื่อนแบบเข้าใจว่าเราต้องการนะอ่ะโอเคมึงไปเลยเต็มที่ เพื่อนได้ ต่อไปทางนี้นะโอเคต่อทางนี้แล้วกัน มันจะถึงปะเนี่ยนี่มี30อันเอง น่าจะถึงอยู่มั้งนะจ๊ะน่าจะถึงอยู่เฮ้ย ถึงไหมถึงไหมโอ้โหกูต่ออย่างนี้คงไม่ถึงนะโอเคก็ นี่ต่อไปเลย ปึ๊บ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 ถึงยังวะโอเคอีกหน่อยนึง โอ้ยไอ้นั่นมาเร็วกว่าว่ะ มันมาไวกว่าเว้ย โอเคก็ขอบ้างนะเพื่อนเอ้ยขอบ้างเลย เร็วดีเพชรเร็วๆอยากได้สักอันหนึ่งพอใจแล้วแหละ เพชรช้าชิบหายเลย แต่มึงช้าจังเพชรเอ้ย ก็ตีนะตีไม่ให้มันมานะเพราะว่าถ้ามันมาปุ๊บอะเราอาจจะโดนหลอยเตียงได้เลย นี่โอ้โหมันจะได้ช้ากว่าเราสักหน่อยโอเคไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ยเอ้ยเพื่อนไปเลยเว้ย จุกกู โอเคก็ตอนนี้เราก็จะเล่นแบบ แบบบุกบ้างอะไรบ้างนะก็ปกติเล่นแบบปกติ นี่ <laughs> เพื่อนกูไม่อัพส้นตีนเลยโอเคแต่ขอกันบ้านสักหน่อยนะเพราะว่า มันไม่มีถ้าไม่มีที่กันอ่ะบ้านเรามันจะชิบหายกันพอดี ถ้าแบบไอ้เจ้านั้นวิ่งมาเอ้ยใช่เปล่า อ๋อโอเคเพื่อน <laughs> กูตกใจหมดเลย เอ้าซื้อของผิด ซื้อของผิดอ่ะนะเราซื้อของผิด เอาไปเถอะเต็มที่เต็มที่อ่ะกูไม่ยุ่งกับมึงก็ได้ แหม่ จะอัพของเราจะอัพของกับเพื่อนโอ้โหมันก็ตกช้าเหลือเกินชิบหาย อัพของไว้อัพของก่อนอัพของดีกว่ามั้งไม่ต้องไปกังวลกับบ้านละเสียงแม่ง โค <laughs> ตรแย่ โอ้โหดูดิดูดิมันทำสงครามกันไปเลย เร็วเร็วเร็ว หกอันปุ๊บ ผมว่ากันบ้านสักหน่อยดีกว่าสักหน่อยซื้อไม้มากันบ้านสักหน่อย <laughs> โอ้โหมึงได้แล้วเหรอเฮ้ยมึงเร็วจังวะเพื่อนเนี่ยโอ้โห ดูมันไม่ทำอะไรเลยเว้ย ถอยดิถอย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  ถอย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  โอเค มันตีว่ะมันตีบ้านเรามันตีบ้านเรา โอ้โหมึงแบบจะกลัวอะไรขนาดนั้นกูไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเพื่อน เอาไปเต็มที่อ่ะ ผมดูมันตีใหญ่ตีใหญ่เลยอ่ะโอ้โห เพื่อนเร็ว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 เพื่อนขอบ้างขอบ้าง จุกโก้ จุกโก้จุกโก้ นี่ ตอนนี้ก็ทองเราก็ตกแบบมหาศาลนะตกเร็วกว่า <laughs> ตกเร็วกว่าเหล็กอีกอ่ะ เราอัพทองนะเมื่อกี้เราอัพทองไปเนี่ยอัพแม่งอีกอ่ะ อัพเพิ่มเราจะได้รวยๆกัน <laughs> ไม่ต้องไปหรอกตรงกงตรงกลางเนี่ยกูเอาเพื่อนข้างบ้านกูให้รอดก่อนแล้วกัน โอเค ปึ๊บปึ๊บเดะ เอาไปเอาเต็มที่เอาไป นี่เด้เราได้ชุดแล้วก็จะเอาชุดนะเอาชุดก่อน มีชุดปุ๊บเดะโอ้โหสบายใจ มีแค่ชุดกูก็สบายใจละ ดูนี้ฝั่งมันมาไหมดูดีๆดิเพื่อน โอเค เสร็จยังวะเนี่ย อีกอันนึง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  โอเค แล้วก็จะอัพให้มันเต็ม พอเต็มปุ๊บเราก็จะสะดวกสบายแล้วทีนี้ ทีนี้เราก็จะซื้อ กางเกงแล้วกัน โอ้โห ไป ไม่อยากจะโชว์ป่ะเราโหดบอกตรงว่าเราโหด โอเคเพื่อน แล้วก็มีชุดนะเราก็แบ่งชุดให้เพื่อนแบบแบ่งของกันไปเรื่อยๆโอ้โหเดี๋ยวทำไมมันต่อไปกลางแล้วไอ้นี่ ไอ้ไม่ดีบ้างทำอย่างเงี้ยไม่ดีบ้าง โอ้ยเจ็บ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  มันยิงมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โหมันยิงมันเฝ้าอ่ะมันเฝ้าทางไปกูทำไงวะเนี่ย ชิบหายละ เพื่อนเราคนทำไงเดี๋ยวเพื่อนไอ้ มันเฝ้าทางไปว่ะเรา เอาดาบไปตีมัน เอาดาบไปตีมันก็ไม่น่าจะตีได้อยู่แล้วแหละเออ มันเฝ้าอ่ะโอ้โหดูมันดิดูมันดิ ต้องทำไงดีวะเนี่ยถึงจะไปได้โอ้โหงี้ไปไหลเตียงแม่งตั้งแต่แรกดีกว่า ดูมันเฝ้าเลยโอ้โห ไปทางนู้นก็ได้วะ เอาไงชีวิตดีวะ ไอ้เพื่อนเราเอาไงกับชีวิตอะดูดิมันมีอะไรในนี้ไหม อ๋อมีดาบมีดาบพวกดาบพวกอะไร เพื่อนเราเอาไงดีเพื่อน <laughs> เราควรเอาทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ย ช่วยกันคิดอะเฮ้ยโอเคซื้อ ปุ๊บปุ๊บนี่แล้วก็ผมก็จะซื้อบล็อกต่อไปฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะเออเนี่ยฝั่งนี้แหละ เพราะว่าถ้าเราไปฝั่งนี้มันโดนผมโดนยิงตายแน่นอน หูชุดเพชรดาบเพชร มึงจะโหดเกินไปสีเหลือง สีเหลืองปะเนี่ย ไปฝั่งนี้แม่งจบไป มีคนไหมเนาะไม่มีปุ๊บกูไปนะ ผมว่าจะไปบ้านไอ้อ๋อเดี๋ยวกูตกใจหมดโอ้โหนึกว่าโดนยิง ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวดูดีๆนะว่ามีคนไหม เราไม่ได้จะไปบุกนะเราจะไปแบบหาทางไปอ่ะเออคือเราไม่มีทางไปจริง นี่ ปึ๊บปึ๊บ คือ <laughs> คนหน้าด้านเลยต่อแบบนี้ มันยังจะยิงเรานะเว้ยดูเห็นปะ เออแปลกไว้คน กูไม่ได้ต่อไปบ้านมึงซะหน่อย แหม น่าจะถึงแล้วเอ้ย มีคนนะมีคน ไม่เป็นไรเว้ยเราก็เนียนๆไปเนียนๆเนียนๆเนียน เนียนเว้ยเราไม่เนียน แล้วมันไม่มีคนอ่ะ เสร็จโจรดิทีนี้ โอ้ ตีโคตรนานเลยไม่เอา pickaxe มา โอเคช่างมันแล้วก็เรื่อยๆอะเรา ไม่ต้องกลับไปเอานะถ้ากลับไปเอามันจะรู้ว่าเรามา รู้ป่าวะรู้ป่าวะไม่รู้ไม่รู้ อย่าเพิ่งรู้นะนาย กลับไปเอาแป๊บ แม่งไม่โอเคว่ะ ไปละโว้ยไปละโว้ยไปละโว้ย เดี๋ยว โหบ้านเราไม่โหดมากไอ้นี่มันก็กันเตียงอย่างเดียวเลย <laughs> ชีวิตมึงจะไม่ทำอะไรเลยเลย ช่วยกันทำมาหากินหน่อยก็ได้โอเคก็ปึ๊บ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 เด เราเอา pickaxe มาละแล้วก็สบายแล้วทีนี้เบิ่ง มากูชิวละ ไปแล้วโว้ยเอ้ากูนึกมึงตกโอ้โหตกใจหมด โอเคเราก็จะหลอยสีอะไรวะเนี่ยสีเนี้ยหรือมันโดนหลอยไปแล้ววะ เอ๊ะแต่มันไม่มีคนอะ เอ้า ไม่คนเฝ้าบ้านจริงเหรอ เฮ้ย นาย ทำไมพวกนายไม่เฝ้าบ้าน ทำไมพวกนายไม่เฝ้าบ้านฮะเราก็โดนหลอยไปดิโอเคตอนนี้มาเราจะเป็นสีชมพูต่อนะจ๊ะ แบบโหดบ้าบอกตรงนักหลอยในตำนานบอกว่า เดะสีชมพูมึงลายต่อไป เพื่อมึงเฝ้าบ้านดีๆนะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวสีชมพูหรือสีอะไรวะเนี่ย โอ้มันโดนไปแล้วโอ้โห เซ็งครับเซ็ง โดนหลอกโดนหลอกอ๋อนี่สีชมพูมันต่อมา มีเนียน อะไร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  ไอ้มันล่อสาม ล่อสามก็โดนโอ้โหดูมันต่อ แบบได้แบบเจ๋งอะเจ๋งจริงเจ๋งจริงเลยเจ๋ง โอเคขอไอ้มันล่อแป๊บ5แล้ว5แล้ว5แล้วโว้ย5แล้วโว้ยเขาวิ่งกันรัวๆ แม่ง15โอ้โห15 15กลับบ้านเลยดีไหม กลับบ้านเลยดีไหม มึงจะเพิ่งโดนหลอยได้ไหมสีกูเนี่ยสีอะไรวะสีกูลืม สีกูสีน้ำเงินสีน้ำเงินยังไม่โดนเว้ย โอเค18โอ้โห18อันว่ะไปแล้วโว้ยกลับบ้าน โอเคสบายแล้ว นี่มันสีฟ้าใช่สีฟ้ามันโดนไปแล้วนี่ เพื่อน มึงมาทำไม เดี๋ยวเอาลองกูปะเดี๋ยวกูซื้อของให้ อย่าตกนะเว้ยตกปุ๊บชิบหายแล้ว15อันไอ้18อันเลย ดูมันต่อ ชิบหายโอเคก็ แล้วก็จะซื้อเกาะเพชรแล้วก็อัพของ อัพเพชร1อัน เพื่อน มึงอยู่ไหน มันหายไปไหนแล้วกันบ้านก่อนก็ได้ สีเราต้องชนะไว้เพื่อนเราอย่าไปยอม กันบ้านก็ได้กูไม่ต้องใส่ก็ได้มึงไม่ต้องใส่หรอกเกาะเพชรอ่ะกูใส่คนเดียวพอโอเค อะไรอะไรสีเหลืองอ่ะสีเหลืองอ่ะได้ ได้มึงเดี๋ยว ได้สีเหลืองได้ มึงได้หลายได้แล้วนะมึงอ่ะ เดี๋ยว โอเคผมว่าผมกันดีกว่าวะ มันมาแบบเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวตีแป๊บตีแป๊บ โอ้โหเพื่อน ดูดิดูดีๆแล้วมันมาปะ โอเคขอต่อข้างในแป๊บ นั่นแน่มีคนมาไหมไม่มีนะโอเคดี ดีมาก อ่ะผมก็จะกันแม่งข้างในนี่แหละกูไม่ต้องอะไรมากแล้ว ไหนๆก็ไม่มีอะไรเสียแล้วอ่ะ เพื่อนกูแม่งไปไหนก็ไม่รู้ คือแบบมึงไม่ช่วยกูเลยเหรอฮะเพื่อนมึงไม่ช่วยกูหน่อยเหรอ วางวาง วางวาง วางปุ๊บแล้วก็ วาง วางวางโอเค ที่เราสบายละ สบายละโกเทเดวังเอ้ย เพื่อนเราสบายแล้วเพื่อนเอ้ย เดี๋ยวตีแป๊บโอเคแล้วก็ บล็อกบาร์นี่ใส่ นี่โอ้โห อันแน่อันแน่เอาปะล่ะมากูจะฆ่าพวกมึงนี่แหละ กูจะแบบฆ่าพวกมึงให้หมด ล้างเผ่าพันธุ์ อะไร อะไร กูโดดขึ้นแป๊บไหน นี่อ่ะมามึงมามึงเกิดมา มึงเกิดมา มึงมา สีเหลืองไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินแล้วสีชมพูเฮ้อสบายเลย สบายเฮแล้วทีนี้มึง สีเหลืองเดี๋ยวตอนนี้เราควรเอาของไปเก็บดีไหม ของไปเก็บดีกว่า คือต้องขอโทษเพื่อนด้วยนะเพื่อนเรา ต้องอัพของให้นายนะเราอัพของให้นายไม่เป็นไรหรอก นายก็เอาของนี้ไปเนี่ยโอ้โหมึงชุดเพชรชุดอะไรโอ้โห ปึ๊บเดี๋ยวขอเพชรสักหน่อยได้ไหม นายขอเพชรสักหน่อยดิ มึงได้อัพสักให้กูสักหน่อยไหมเนี่ยโอ้โหไม่อัพเลย โอ้โหไม่ทำอะไรเลยอ่ะโอ้โห มึงไร้ประโยชน์อ่ะ ไอ้ <laughs> ที่นี่มันไร้ประโยชน์ไงไม่รู้อ่ะช่างมัน ก็เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันมากหรอกคือมันก็เป็นแบบแค่คนเล่นผู้เล่นผู้หนึ่งที่ เป็นเหมือนเราอ่ะ แต่แบบมันยังไม่รู้ไงระบบอัพอะไรอย่างงี้ป่ะเราอาจจะรู้แค่เรานี่กูทำไมพูดอย่างนี้ โอเค ไปไล่เก็บเช่นเคย เฮ้ย อ้าวมีคนมาเอาแล้วนี่ว่า ไอ้ที่นี่เนี่ยอะไรสีเขียวเหรอสีเขียวเหรอสีเขียวก็ตายสีเขียวก็ตายได้สีเขียวก็ตายได้ เฮ้ยใจเย็น ไม่ตายไอสัตว์ไม่ตาย กูไปไม่ได้กูไปไม่ได้สีเขียว โหมันรอดว่ะ มันรอดว่ะ ไม่รู้ว่ากูจะฆ่ามึงให้ได้ โอ้โห โอ้ยเซ็ง โอเคช่างมัน โอ้สีเขียวมึงจำไว้ ลูกสีชมพูสีเขียวแม่งดิโอ้โหเพื่อนเดี๋ยว โอ้มึงเท่จังวะ ไม่แลกูจนฮะทำไมแลกูจนจังเฮ้ยมีคนมาเพื่อน คนมาปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอซื้อให้หมดก่อนนะเพราะว่าของเรามันไม่มีตอนนี้ ซื้อบล็อกด้วย โอเคแล้วของเก็บ เราไม่ต้องไปจำเป็นต้องใช้ของเยอะนะเพราะว่ากูโหดอะบอกตรงว่ากูโหดมากนี่ ไม่อยากโชว์ว่าตัวเองโหดขนาดไหนนะจ๊ะนี่โอ้โหปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเคเอาไปแค่นี้แหละของเรามันก็มีแค่นี้แหละอะ ต่อมา เราก็ต้องไปลุยแล้วไปลุยสีเขียวนะกูต้องล้างแค้นมึงให้ได้สัตว์เอ้ย มีกงมีกันบ้านโอ้โหมี ตีบ้านตีอะไรโอ้โหเดี๋ยวสีชมพูด้วยมึง สีชมพูด้วยถ้าเราสีชมพูแตกเราก็ชนะนะเนี่ย ไม่ใช่ถ้าสีเขียวตายแล้วก็สีชมพูแตกอ่ะงั้นเราชนะแต่ถ้าตอนเนี้ยเราต้องทำให้ได้เยอะที่สุดก่อน ซื้อหมาแป๊บ หมาอยู่ไหนวะ หมาจ้า โอ้ โอ้หมาจ๋าอะไรมึงเดี๋ยวอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โหตูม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 โอ้โหตูมตาม เฮ้ย มีตูมตามตรงนี้ด้วย หู แอะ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 สีเดียวกันเฮ้ยเพื่อนโอ้โหมึงไม่แบ่งกูเลยแหละ แบ่งกูหน่อยก็ได้โอ้โหของกูยิ่งไม่มีโอเค นี่อะ ซื้อหมาก่อนแล้วก็ซื้อตูมตามไปหนึ่งไปบุกสีชมพูนะจ๊ะ ซื้อหมาตัวหนึ่งแล้วก็ หมามาโอเคสีชมพูอยู่ไหน สีชมพูมันน่าจะอยู่ฝั่งตุ่มเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหตกใจหมด ของมึงเยอะจังวะเพื่อนนะ มึงไม่แบ่งของกูบ้างเลยโอเคสีชมพูมันน่าจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวหาเตียงมันก่อน เตียงมันอยู่อันนั้นเจอแล้วไปไปเพื่อนไปลุยลุยลุยโอ้โหมาเพื่อนนี่แบบสามัคคีคือพลังอะตาเนี้ย โอ้โหมึงอะไรขนาดนั้น มึงอะไรขนาดนั้น แล้วโว้ยไปแล้วโว้ย ฆ่ามัน ฆ่ามัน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  ฆ่ามัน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 ตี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  ตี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 แล้วก็ตุ่มตามไปซะ เฮ้ยไปแตกได้ไงวะ โอ้ตก เฮ้ยทำไมตูมตามมันไม่แตกวะ ฮะกูงง แต่ว่าสีเขียวมันไปไหนของมันวะ โอ้โหชุดเพชรมาแล้ว ชุดเพชรกูพร้อมได้แล้วมั้งเนี่ยพร้อมได้ยังวะเดี๋ยวดูก่อน โอเคได้รองเท้าก็ดีวะรองเท้าก่อนแล้วก็ กางเกงใช้ไดมอนด์50แล้วก็เหลือเหล็กใช่ปะเฮ้ยไม่ใช่เหลือ ทองเหลือทองโอเคได้ชุดเพชรละ โอเคกูสบายแล้วทีเดียวเบิงเฮ้ยใครมา อ๋อเพื่อนกู ตกใจ มึงมาให้ซุ้มให้เสียงหน่อยก็ได้เว้ย อันหนึ่งโอเคซื้อดาบแล้วก็ดาบ เหล็กน้อยๆแล้วก็นี่ปุ๊บแล้วก็อ่ะนี่พอละอ่ะ โอเคแล้วก็ซื้อบล็อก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 นี่หมาเปล่าวะ โอเคปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บปึ๊บจับโอเคไปกูลุยต่อครับ กูจะแบบจองล้างจองผลาญสีชมพูทุกชาติทุกชาติไป <laughs> มามึงมา แต่สีเขียวมัน ไปไหนมันอะ สีเขียวมันไม่อยู่ใช่ปะ แต่ กูกลัวกดตุมตามเมื่อกี้มากอะเมื่อตามมันทำไมไม่แตกวะ โอเคกูต้องซื้อหมาใหม่อะโอ้โหซื้อหมาใหม่ ซื้อหมาใหม่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เรื่อยๆนี่ จริงๆอยากได้ Ender Pearl อะผมกลัวตกมากเลย ซื้อหมาพอละตุมตามแม่งไม่ได้เรื่องเลยว่ะ โอเค เด Ender Pearl จ้า ขอ Ender Pearl หน่อยเฮ้ยว้าวได้แล้วได้แล้วโอ้โหสบาย Ender Pearl ปุ๊บ Ender Pearl โอเคเรามี Ender Pearl ใช้ละ สบายแล้วทีเดียวเบิง เดี๋ยวดูได้สีชมพูมันอยู่ไหน ว่าสีชมพูมันน่าจะอยู่บ้านมันละมั้ง อยู่บ้านปะวะ นายอยู่บ้านไหมเนี่ย มันอยู่บ้านวะ อยู่บ้านแหละอยู่บ้านแหละ อยู่บ้านแหละอยู่บ้านเหรอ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  โดนหมากูกัดตายโดนหมากูกัดตายนะมึงโดนหมากูกัดตายนะไอ้สัตว์โดนหมากู สู้มันไม่ได้สู้อ่ะได้เฮ้ยได้ว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ มันออกเลยว่ะเอ้า เฮ้ย อ้าวแล้วก็เป็นแบบ ผู้โหดแล้วโอ้โหกูฆ่าแบบ7ตัวแล้วอ่ะ โอ้ย ตอนนี้ทำไมกูโหดจังวะ มีดาบเหล็กอันเดียวกูก็เฟี้ยวได้อ่ะบอกตรงนี่ โอเคว่าผมว่าสีเขียวมันน่าจะอยู่บ้านมันนั่นไงชัดเลย โอเคมันอยู่ตรงนั้นแหละให้มันอยู่ตรงนั้นไป อยากเป็นคนที่เธอต้องการนี่ มันอยู่อ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราไปตีมันเหรอ ไอ้เพื่อนฆ่าไปเพื่อนได้ ใช่เพื่อนเราปะวะชุดเละชุดเพชรน่ะ แล้วกูมองผิด ดูก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว หมาเป็นไรหมาเป็นไร โอ้โห อ๋อกูนึกว่ามันทำบังไว้ไม่ใช่มันไม่ได้บังไว้ โอเคดูดิอ๋อมันอยู่บ้านมันอยู่บ้าน ผมอยากไปฆ่ามันมากไอเนี้ยมันกวนเตนมันทำผมมันฆ่าผม คนที่ฆ่าฉัน โอ้โหสีชมพูมันต่อไปดูดิ มันต่อไปขนาดนี้เลย โอ้สองคนสองคนสองคนเอาไอ้นี่กันไว้ไอ้นี่ไปแล้วไอ้นี่ไปแล้วเหลือไอ้นี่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  เหลือไอ้นี่เหลือไอ้นี่โอ้ยข้ามันดิข้ามันมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไงเฮ้ยเฮ้ย สุดยอดเหรอเฮ้ย ไม่อยากจะโชว์นะว่าชนะก็มันชนะง่ายๆอย่างนี้นี่เองโอ้โห ถ้าแบบเพื่อนเราถ้ามันแบบอย่างนี้คือมันไม่ได้เห็นแก่ตัวนะแต่มันแบบก็ดีอะเพื่อนอย่างนี้ดีอะโอเคก็ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้านะ part หน้าเราจะชนะเหมือน part นี้หรือเปล่าก็ มาลุ้นกันไว้โอเคสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย